ครับตอนนี้ความรู้สึกของกองเชียร์ที่ได้เชียร์ทีม TYFC ที่ได้ขึ้นในดิวิชั่น1ครับมีความรู้สึกไงบ้างครับตอนนี้
ครับก็สำหรับ พิษณุโลก FC นะครับเรา5 ปีเต็มนะครับที่เราลงมาเล่นในระดับดิวิชั่น2นะครับ ปีนี้ถือว่าเป็น โอกาสที่ดีนะครับแล้วก็เราได้กลับขึ้นสู่ดิวิชั่น1อีกครั้งหนึ่งนะครับผมคิดว่าเป็นวันที่กองเชียร์พิษณุโลกฟุตบอลนเรศวรเราเนี่ย รอคอยมาค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะครับ
ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมของทางด้านกองเชียร์ล่ะครับที่จะขึ้นไปดิวิชั่น1นี้เป็นความ
ในสำหรับดิวิชั่น1เนี่ยเราไปอยู่กับทางด้านของ TPL นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของมาตรการในการ กองเชียร์การควบคุมดูแลกองเชียร์หรือว่ามาตรการต่างๆเนี่ยมันจะเข้มงวดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องค่าปรับก็จะสูงขึ้นตรงนี้นะครับทางด้านของแฟนคลับเองเนี่ยเราก็ เริ่มมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของกฎระเบียบสำหรับ TPL นะครับซึ่งเราใช้กฎระเบียบเดียวกับไทยพรีเมียร์ลีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการนำขวดเข้าหรือว่าการนำพลุเข้าอะไรเข้าพวกนี้นะเราจะโดนห้ามทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เริ่มมีการพูดคุยกันบ้างนะครับถึงการเตรียมพร้อมในฤดูกาลหน้าครับส่วนหนึ่งสโมสรเองก็ต้องผ่านเกณฑ์ของ
ครับ ครับ
TPL ด้วยเช่นกันนะครับ
อืม มีจะเน้นย้ำในเรื่องของอะไรบ้างครับ
ก็TPL จะเน้นย้ำมากที่สุดก็คือเรื่องของมารยาทในการเชียร์นะครับหลายๆเรื่องเนี่ย
ครับ
TPL ค่อนข้างเข้มนะครับบอกตรงเลยว่าเข้มมาก เรื่องของรพต้องมีเพียงพอนะครับสำหรับสโมสรแล้วก็เรื่องของ การขว้างปาการด่าทอพวกนี้คือค่าปรับจะสูงมากสูงกว่าในระดับดิวิชั่น2แน่นอนนะครับ
อืม ทางกองเชียร์ก็รับรู้ไหมครับว่าจะต้องปฏิบัติตัวแบบนี้
ตรงนี้เราเองก็ต้องเริ่มประชาสัมพันธ์ให้กองเชียร์ทราบเหมือนกันนะครับซึ่งเองเนี่ย สโมสรเองเนี่ยนะครับเดี๋ยว หลังจากจบดิวิชั่น2แชมเปี้ยนลีกไปแล้วเนี่ยทาง TPL เองก็ต้องมา train ในส่วนของสโมสรและกองเชียร์ด้วยเหมือนกันนะครับในส่วนของ การรักษาความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของมารยาทการเชียร์การข้อห้ามต่างๆซึ่ง TPL อ่ะอย่างที่เราบอกนะครับคือมันค่อนข้างเข้มขึ้นกว่าดิวิชั่น2เยอะนะครับ